สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพ่อแม่ พี่น้องทุกคน แล้วก็สมาชิก ผู้ชอบการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกคนครับ หลักร้อย300งวดผ่านนะครับ บอกแล้วว่าไม่ดูไม่ได้แล้ว นะครับ300งวด จากสถิตินะครับ301ก็เข้าเห็นไหมครับ2กับ4อาจารย์บอกว่าระวังมันเลื่อน ครับมันก็แค่เลื่อนไปตัวเดียว ปรากฏว่า หวยออกอะไรออกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับหวยออก041นะ หลักร้อยมันก็เลื่อนไปเป็น0นะครับแต่4ก็อยู่หลัก10นะ ร้อยก็ถือว่าเข้าใช่ไหมครับ300งวด301งวดนะครับ เนี่ยครับ นี่240อีกตัวหนึ่ง6นะครับแต่อาจารย์ให้แค่นี้นะครับ ก่อนออกนี่มีคอมเมนต์เยอะแยะครับทั้งดูถูกทั้ง ชื่นชมทั้งอะไรก็เนาะ เนี่ยคนนี้เคยแอดไลน์ไปแล้วทำไมไม่ส่งข้อความบอก ไม่เห็นนะครับ แอดไลน์ไปใหม่ครับเศรษฐีพันล้าน111นะครับ อาจารย์ไม่เคยเห็นนะขออภัยนะครับถ้าตกหล่นนะครับ แอดไลน์นี่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ได้แล้ว แล้วคนนี้หลักร้อยงวดที่แล้วไม่เข้า งวดที่แล้วมันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับอาจารย์ ทำไม่เข้า ก็เลยเปลี่ยนกลุ่มใหม่ครับงวดนี้ก็เข้า ตามที่เห็นเนี่ยครับ240ออก041นะ นี่เห็นไหมเข้าก็ไม่เข้าครับ เข้าก็เข้าอาจารย์ยอมรับ ทุกคนก็เห็นอยู่ครับอาจารย์ไม่ได้มา นี่แม่นจริงหรือ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับหลักร้อยศูนย์นะ สมัครยังไงเมื่อกี้ก็ดูนะครับแอดไลน์ไปแล้วครับ นี่ บางคนให้กำลังใจดีครับ นี่คนนี้ถ่ายวิดีโอไว้เลย จะรู้จริงหรือปลอมครับ นี่ครับของจริงครับ หายข้องใจหรือยังครับคุณอะไรไม่รู้ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ซะด้วยครับทุกคนอาจารย์จะได้อ่านชื่อออก อย่างสิ สิริ ยุพินใช่ไหมครับคนนี้ สักวันต้องเป็นของเราครับวันนี้คงถูกนะครับอาจารย์ให้ถูกบนนี่14ข้างล่าง46ตรงๆนะครับ ครับอาจารย์ก็ให้นะครับถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด นี่คอมเมนต์ต่างๆมานะครับบางคนก็ ดูแคลนเหลือเกิน งวดที่ผ่านมาให้3 8 9 1 4หายไปไหน นะครับบอกแล้วว่ามันหลุดก็คือหลุด แต่นี่กลุ่มใหม่ครับ คนนี้จะเอาสูตรนะครับสูตรมาตั้ง200กว่าสูตรนี่อาจารย์ก็ตอบไปแล้วนะครับ นะไม่รู้จะหลอกลวงประชาชนยังไงนะครับไม่ได้หลอก เห็นไหมครับ มันก็เข้าดี นะครับ เมื่อกี้โพสต์ให้ดูแล้วครับที่เข้า ล่าง46บน14นี่ถ้าเอาหลักร้อยไปจับนี่ก็ไม่กี่ชุดเองครับ ได้รางวัลที่1หรือ ใกล้เคียงกันนะครับไปดูกันนะครับ นี่นะ โอเคครับนี่เป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูกัน หลักร้อยงวดต่อไปจะเห็นอีกหรือไม่ อาจารย์ก็กล้าๆกลัวๆครับ จะลงให้ดีหรือไม่เพราะว่าลงแล้วบางทีถ้าผิดนี่ก็โดนตอกย้ำเยาะเย้ย เหยียดหยามแต่พอเข้าก็เงียบกริบยังไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยครับ อาจารย์ ก็ ลองเคลียร์ดูก่อนครับงวดหน้าไม่รู้จะเป็นเลขตัวไหนเพราะมันมาจากสูตร ตั้ง หลายร้อยสูตรนะครับ ออกใครจะสมัคร VIP ก็เชิญนะครับนี่ อาจารย์ให้ อย่างแต้มนี่ไหมครับ5แต้ม8แต้มอาจารย์ฟันตรงไป2ชุดเองครับ410กับ710นะ นี่หลักพันนี่ก็ให้1กับ7นะ ออก7041ครับ เนี่ย4ตัวนี้ได้โอเคเยอะนะ อันนี้ล่างนะให้10ล่าง4ครับ นี่ให้4มันมีชุดอื่นก็หลุดไปบ้างครับหลุดแต่ว่าเน้นๆที่เห็นอยู่ก็ นี่ไอ้วิ่ง1นะครับนี่เฉพาะรายปีนะครับ ใครที่สมัครรายเดือนมาแล้วไม่เห็นครับอาจารย์ จะลงในเฉพาะ รายปีนะครับ เป็นการที่จะตอบแทนเพราะว่า รายปีนี่มีมาตั้ง10กว่าปีแล้วครับ โอเคนะครับทุกคนนะ ถูกกันไปแล้วครับงวดวันนี้ที่ออกไปเมื่อเย็นนี้เองครับ46ล่าง4114บนนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคน โชคดีครับ โชคดี แอดไลน์นี่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ